Oh baby พอที่อย่าเลยอย่ารักกัน หยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม
ก็บางทีฉันก็เบื่อก็บางทีฉันก็รับไม่ไหวหากจะมีใครมารักฉันทั้งวัน No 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 baby ฉันผิดเองที่ทำให้เธอพ้อไปฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอกลั่นใครแต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเอง
ทำเธอรักมากมาย
ฉันผิดเองจนต้องมาเจอกับความวุ่นวายแต่เธอนั้นต้องเข้าใจ เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ คิว เท็น และซิงค์ กาแฟเนเจอร์กิฟต์ Extra Coffee คิว เท็น Plus
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่วใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
ดึงดูดทุกคนก็ Mitsubishi Hello Motor Show ให้ดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับชุดแต่งมูลค่าสูงสุด ห้าหมื่น บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง โอกาสสุดท้าย ยืดเวลาให้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูกหรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจังวันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
New Compact เอส ยู วี Nissan Livina ใหม่เติมความสุขให้ทุกเส้นทาง
You bring out the best in me like no one else can do. That's why I'm by your side.
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
I love you.
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
เลือกฟิล์ม ก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดีก็ได้ความร้อนและ ยู วี ไปอยู่ด้วย สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน จะเปลี่ยนก็ยาก
พี่ครับ พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
ลามิน่าฟิล์มที่ผ่านการรับรองมาตรฐานว่ากันร้อนกัน ยู วี ได้จริง จาก ห้า สถาบันระดับโลก พร้อม สี่ รางวัลคุณภาพ เลือกฟิล์มให้ดี เราต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูกหรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจังวันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
No way.
ระดับนี้ธรรมดาไม่ได้แล้ว ต้องพัฒนาตัวเองให้โปร
ใครว่าดีแล้วสำหรับผมต้องได้อีก
Okay, good. One more.
เรื่องงานต้องเป๊ะ
หยุดเมื่อไหร่ถอยหลังเมื่อนั้น
สำหรับเรา
มาตรฐานเดิมไม่เคยพอ
ที่วุฒิศักดิ์เราค้นหาวิธีการใหม่ๆ และพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง วุฒิศักดิ์คลินิก
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster Hyundai
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
Cause you bring out the best in me, like no one else can do. That's why I'm by your side.
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
I love you.
Somewhere in our world,
Hey.
a new force is gathering to amplify the ultimate energy.
I am Striker.
Rev, the place to which blue doors all over the world lead.
Just try.
Rev Station.
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
เปลี่ยนตัวเอง แปลงโฉม ย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้ว ได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
ดึงดูดทุกคน ก็ Mitsubishi Hello Motor Show ให้ดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือเลือกรับชุดแต่งมูลค่าสูงสุด ห้าหมื่น บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง วันนี้ถึง หก เมษายนนี้ที่งานมอเตอร์โชว์และโชว์รูมมิตซูบิชิทั่วประเทศ
เปลี่ยนตัวเอง แปลงโฉม ย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้ว ได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster Hyundai
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวัน ใช้น้ำมันตีดเดียว วิ่งอัดรายการทุกวันดีแม็กประหยัด ใช้น้ำมันตีดเดียว เดินสายเตะไปทั่ว ใช้น้ำมัน ติดเดียว เล่นคอนเสิร์ตไกลๆก็ใช้น้ำมันตี เดียว ผู้ใช้จริงอย่างหนูยืนยันอีซูซุดีแม็กประหยัดน้ำมันจริง วิ่งทั้งวันใช้น้ำมันตีดเดียว
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมเลือกฟิล์มที่ผมมั่นใจจริง ๆ ครับ ว่าเป็นฟิล์มที่ผลิตจากอเมริกา
The sun in Thailand is so hot. I use Lamina Films to cool me down.
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
New Compact เอส ยู วี Nissan Lumina ใหม่เติมความสุขให้ทุกเส้นทาง
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
แซดทีวี
You bring out the best in me, like no one else can do. That's why I'm by your side.
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
I love you.
สิงโต ต้องมีวันที่ก้าวขึ้นเป็นผู้นำ เช่นเดียวกับคุณ เลือกรถที่พร้อมนำคุณก้าวไปอีกขั้น Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย ดอกเบี้ยถูก หรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจัง วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
เปลี่ยนตัวเอง แปลงโฉม ย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้ว ได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
เปลี่ยนตัวเอง แปลงโฉม ย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้ว ได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster Hyundai
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่ว ใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวน์ต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวน์ต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูกหรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจัง วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
เปลี่ยนตัวเอง แปลงโฉม ย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้ว ได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
เปลี่ยนตัวเอง แปลงโฉม ย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้ว ได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่ว ใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมเลือกฟิล์มที่ผมมั่นใจจริง ๆ ครับ ว่าเป็นฟิล์มที่ผลิตจากอเมริกา
The sun in Thailand is so hot. I use Lamina Films to cool me down.
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster Hyundai
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่ว ใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster Hyundai.
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูกหรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจัง วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
Cause you bring out the best in me, like no one else can do. That's why I'm by your side.
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
I love you.
Somewhere in our world,
Hey.
a new force is gathering to amplify the ultimate energy.
I am Tracker.
Rev, the place to which blue doors all over the world lead.
Just try.
Rev Station.
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูกหรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจัง วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได เวลอสเตอร์